สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีด้วยความเคารพครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อหลายวันก่อนผมได้มีโอกาสไปร่วมพิธีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ไกลอยู่ในเมืองนี้เอง ตามธรรมเนียม ของพี่น้องชาวพุทธเราเมื่อไปสถานที่ต่างๆก็มักจะเข้าไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีอยู่ในสถานที่นั้นๆนะครับ เช่นเดียวกันครับวันนั้นผมก็ขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ณสถานที่แห่งนั้นเพื่อขอศีลขอพรตามวัฒนธรรม ก็ไปเจอ ป้ายคำบูชาที่ทางเจ้าภาพหรือผู้มีจิตศรัทธาได้จัดเตรียมเอาไว้ด้านหน้านะครับ ท่านผู้ชมเห็นชัดไหมครับผมอ่านให้ฟังนะครับคำบูชาชุดนี้ สาธุสาธุอหังพันเตมะมะมาตาปินังอิวะ มหาพรหมราชานัง ปาหังวันทามิ จากคำบูชาชุดนี้ประธานก็คือคำว่าอาหังแปลว่าอันว่าข้าพเจ้า เป็นเอกพจน์ ส่วนกิริยาก็คือคำสุดท้ายเนี่ยนะครับบรรทัดบรรทัดล่างสุดเนี่ยวันทามิแปลว่าย่อมไหว้เป็นเอกพจน์ ตามหลักภาษาบาลีนั้นเมื่อประธานเป็นเอกพจน์ กริยาก็ต้องเป็นเอกพจน์ด้วย ถ้าเป็น ภาษาทางนักวิชาภาษาบาลีนักบาลีอย่างพวกผมเนี่ยก็จะเรียกกันว่าเอกวจนะพหุวจนะ เอกวจนะหรือเอกพจน์พูดถึงเรื่องเดียวสิ่งเดียว ส่วน พหุ ส่วนพหุพจน์หรือพหุวจนะพูดถึงของตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมเอกพจน์พหุพจน์ เอกวจนะพหุวจนะนะครับ จากคำบูชาชุดนี้เรามาวิเคราะห์กันและก็หาความรู้ร่วมกันตามหลักภาษาบาลีว่า ถูกต้องตามหลักภาษาบาลีตามหลักไวยากรณ์หรือไม่ และถ้าไม่ถูก ควรจะแก้ไขเป็นคำอะไร จึงจะถูกหลัก และขอยกคำที่จะต้องมาวิเคราะห์และหาความรู้ร่วมกันมีอยู่สามคำครับท่านผู้ชม คำแรกก็คือคำว่า มาตาปินัง คำหนึ่ง คำที่สองคือคำว่ามหาพรหมราชานังครับ ส่วนคำที่สามคือคำว่าปาหังซึ่งวางอยู่หน้ากิริยานะครับ สามคำนี้จะมาหาความรู้ร่วมกันว่า ถูกหลักตามภาษาบาลีหรือไม่ ถ้าไม่ถูกควรจะเป็นอย่างไรนะครับ มาตาปินังประกอบด้วยคำสองคำครับท่านผู้ชมคือคำว่ามาตุคำหนึ่งกับคำว่าปิตุอีกคำหนึ่ง เมื่อนำคำสองคำมาสมาสกัน สำเร็จรูปเป็นมาตาปิตุ แต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับว่า มาตาปิตุ เป็นคำสองคำ และก็คำสองคำศัพท์สองศัพท์นี้มีแบบแจกเป็นของตนเองครับ มาตุก็มีแบบแจกของตนเอง ปิตุก็มีแบบแจกของตนเองราชะก็มีแบบแจกของตนเองครับ เราเรียกกันว่าแบบแจก คราวนี้เมื่อพิจารณาดูจากบริบท ของคำบูชาชุดนี้ จะพบว่าความน่าจะเป็นของคำว่า มาตา ปินะ ควรจะเป็นอะไร แบบแจกเขาว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แบบแจก เขาว่าอย่างนี้ครับ แบบแจกของ มาตุ ในจตุถีวิภัตติเป็นมาตุ มาตุยามาตารานัง และก็มาตูนัง ผู้ชมสังเกตดูนะครับคำท้ายเนี่ย จะลงท้ายด้วยคำว่ามาตารานังมาตูนัง ทั้งจตุถีวิภัตติและฉัตถีวิภัตติจตุถีวิภัตติบุรุษที่สี่ ฉัตถีวิภัตติบุรุษที่หกเหมือนกันครับ คราวนี้มาดูของปิตุครับ ปิตุจตุถีวิภัตติเป็นปิตุ ปิตุโน ฝ่ายพหุวจนะเป็นปิตรานังปิตูนัง ดังนั้นเมื่อคำว่ามาตุ และปิตุ มาสมาสกันเป็นคำเดียวกันเป็นมาตาปิตุ จึงมีความหมายเป็นพหูพจน์ครับเพราะสองคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นของคำนี้ ก็น่าจะเป็น มาตาปิตูนังครับท่านผู้ชม มาตาปิตูนังนะครับ เพราะมารดา มาตุศัพท์เป็น มาตูนัง ปิตุศัพท์เป็นปิตูนังนะครับดังนั้นเมื่อเป็นพหูพจน์จะต้องเป็นมาตาปิตูนังใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นพหูพจน์ แต่ในคำบูชาชุดนี้ เป็น ปินัง ผมเข้าใจว่า มันน่าจะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่ามีความเข้าใจผิดบางประการหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่ได้ตรวจสอบ ผม สรุปว่าคำนี้คำที่ถูกนั้น ต้องเป็นมาตาปิตูนังครับไม่ใช่มาตาปินังดังที่ปรากฏ คราวนี้คำที่สองครับคือคำนี้ครับท่านผู้ชม มหาพรหมราชานัง พรหมนี่ขอยกไว้นะครับเรามาพูดถึงคำท้ายราชานัง ราชานัง มาจากศัพท์ คำว่าราชะแปลว่าพระราชาครับ ทีนี้ราชาศัพท์ ก็มีแบบแจก ของตนเองครับท่านผู้ชมครับ จตุถีวิภัตและฉัตถีวิภัตเป็น รัญโย ราชิโน รัญยัง ราชูนังครับ ดังนั้น เมื่อพิจารณาจากคำนี้แล้ว จากความหมายบริบทตรงบท ตรงคำว่ามหาพรหมราชานังนะครับท่านผู้ชม ต้องเป็นฉัตถีวิภัตบุรุษที่หก เพราะบุรุษที่หกนั้นแปลว่า แห่งของเมื่อ แห่งของเมื่อแปลได้สามคำครับแห่งของเมื่อ ทำไมจึงต้อง เป็นฉัตถีวิภัตล่ะครับ เพราะว่าพิจารณาจากคำขยายครับท่านผู้ชมคำต่อมาซึ่งจะพูดกัน ดังนั้นคำว่ามหาพรหมะ ราชานังเนี่ยเป็นทุติยาวิภัตติไม่ได้ ตรงนี้จะต้องเป็นฉัตถีวิภัตติบุรุษที่หกเท่านั้น จะเป็นมหาพรหม รัญโย หรือจะเป็นมหาพรหม ราชิโนก็ได้คำใดคำหนึ่ง เพราะว่าฉัตถีวิภัตตินั้นเป็นรัญโยกับราชิโนครับ นี่คือคำที่สองความน่าจะเป็น ส่วนคำสุดท้าย คือคำนี้ครับท่านผู้ชม ปาหัง ปาหังเนี่ยผมได้เรียนถามครูบาอาจารย์และก็ผู้รู้หลายท่านท่านก็ ท่านก็แสดงความคิดเห็นว่าอาจารย์ คำว่าปาหังเนี่ยมาจากคำว่าปิศัพท์บวกกับคำว่าอหัง เมื่อมา สนธิกันแล้วเนี่ยเป็นปาหังหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าท่านอาจารย์ครับมีหลักพิจารณาว่า ความน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอหังขอโทษไม่น่าจะเป็นปาหังตามความเห็นผมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นปาหังซึ่งมาจากคำว่าปิศัพท์และอหัง มันจะซ้ำกันกับคำว่าอหังคำบนครับท่านผู้ชมเพราะสาธุสาธุอหังพันเตเขาขึ้นประธานมาแล้วคือคำว่าอหังใช่ไหมครับเมื่อมาขึ้นอหังในคำที่สองอีก ประธานมันจะซ้ำกันเพราะฉะนั้น คำว่าปาหังเนี่ยในความเห็นของผม น่าจะเป็นปาทังครับท่านผู้ชม ปาทังแปลตามศัพท์ว่าเท้า เป็นราชาศัพท์เรียกว่าพระบาท เป็นภาษาทั่วไปเราเรียกกันว่าเท้า เท้าของเด็กเท้าของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น คำว่าปาหังความน่าจะเป็นในความเห็นของผมนะครับปาทังครับ ทำไมผมจึงว่าปาทังล่ะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อพิจารณาดูตามบริบทคำบูชาแล้วเนี่ย ควรจะเป็น ปาทังครับ เพราะว่าพิจารณาจากคำแปลบริบทของคำบูชาชุดนี้ ดังนั้นผมจึงสรุปว่า คำบูชาชุดนี้ถ้าจะแก้ไขให้ถูกตามหลักภาษาบาลี และก็ถูกตามบริบทเจตนารมณ์ของผู้ที่จัดคำบูชาชุดนี้ขึ้นมานะครับผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ครับ สาธุสาธุ อะหังพันเตมะมะมาตาปิตูนังอิวะ มหาพรหมรัญโย หรือ มหาพรหมราชิโนปาทัง วันทามิ ก็จะแปลได้ใจความว่า พันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ สาธุขอโอกาส อาหังอันว่าข้าพเจ้า วันทามิย่อมไหว้ ปาทังซึ่งพระบาท มหาพรหมรัญโย หรือ มหาพรหมราชิโน ของพระราชาพระนามว่ามหาพรหมมาตาปิตูนัง อิวะ ผู้เป็นเพียงดังมารดาบิดามะมะของข้าพเจ้า ความจริงคำว่าอิวะตามศัพท์แปลว่าเพียงดังครับท่านผู้ชม แต่ที่ใช้คำว่าผู้เป็นเพียงดังขยายเข้ามาเพื่อจะได้เข้าใจชัดขึ้นว่าผู้เป็นเพียงดังมารดาบิดาของข้าพเจ้า แปลเอาใจความก็จะมี แปลเอาใจความก็จะได้ความว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้เจริญขอโอกาส ข้าพเจ้าขอไหว้พระบาทของท้าวมหาพรหม ผู้เป็นเพียงดังมารดาบิดาของข้าพเจ้า นี่คือความหมาย ของชุดคำบูชาชุดนี้ และคำที่ควรจะเป็นเพื่อให้สอดคล้องตามหลักวิชาภาษาบาลีครับ และท่านผู้ชมล่ะครับมีข้อคิดเห็นประการใดเพิ่มเติมอย่างไรที่จะอธิบายในประเด็นเหล่านี้ก็ด้วยความยินดีนะครับ ทั้งนี้ ต้องพูดตามหลักวิชาภาษาบาลีนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการหาความรู้ร่วมกัน สำหรับป้ายที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมเอาไว้ก็ตามนั้นแหละครับแต่ถ้าหากว่าท่านจะแก้ไขให้มันถูกต้องอย่างไรก็ลองปรึกษาผู้รู้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับภาษาบาลีแต่ละคำแต่ละศัพท์เนี่ยยกมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเขามีแบบแจกของเขาเองนะครับการจะใช้คำไหนเป็นคำไหนเนี่ยจะต้องสอดคล้องตามแบบแจกนะครับ ดังนั้นจึงขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ชมว่าการจะจัดป้ายบูชาการจะจัดคำบูชาอย่างไร เราทำตามตามกันไม่ได้ครับ เรามีศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเข้าไปหาเจ้าวาดเข้าไปหาผู้รู้ ให้เรียนให้ท่านทราบให้ผู้รู้ท่านทราบว่าผมมีเจตนาอยากจะทำบูชาคำบูชาชุดเนี้ยไปถวายไว้ตรงเนี้ยควรจะเป็นคำอย่างไรนะครับไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นผู้ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมหรือมีส่วนในการเผยแพร่สิ่งที่ไม่ถูกไปในภายภาคหน้าก็ขออนุญาตฝากและก็เรียนกับท่านผู้ชมไว้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนมีข้อคิดเห็นประการใดจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรในชุดคำบูชานี้ก็มาหาความรู้ร่วมกันนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ